มาตรวจสอบกันว่าคุณเป็นคนที่โชคดีหรือเปล่า โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์โชคดีจังที่มีอวัยวะเกิดมาครบ สามสิบสอง โชคดีจังที่ยังมีคนรักอยู่ข้างๆ โชคดีจังที่วันนี้ยังมีงานทำ โชคดีจังมีข้าวผัดกะเพราและปลากระป๋องให้กินยามที่เราหิว โชคดีจังที่ยังมีบ้านอยู่ โชคดีจังที่ยังมีรถขับ โชคดีจังที่ยังมีเพื่อนดีๆคอยให้คำปรึกษา โชคดีจังที่ยังมีกาแฟอร่อยให้ดื่มอยู่ โชคดีจังที่ยังมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น โชคดีจังที่ยังมีเวลาทำตามความฝันของตัวเอง โชคดีจังที่อยากจะเข้าห้องน้ำก็ได้เข้า โชคดีจังที่ได้อยู่บนโลกใบนี้ในขณะที่กำลังพูดอยู่ คุณนะครับ มีความโชคดีที่กล่าวมาทั้งหมดกี่ข้อ ชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยพรเต็มไปหมดมากมายไปหมด บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าพรนั้นมีอยู่จริง แต่ว่ามันอยู่ข้างกายของเราเสมอครับ ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือพรที่เราได้รับมา มันก็จะทำให้เราเองมีความสุข และเราจะรู้ว่าเราคือผู้ที่โชคดีคนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าสิ่งที่ได้มา มันไม่ใช่พร เราก็จะอยู่กับมันอย่างด้อยค่าและไร้คุณค่าด้วยเช่นเดียวกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ